สวัสดีค่ะหมอม้าแนนค่ะ จากช่อง 3 Chi Family นะคะ วันนี้หมอม้าพามาที่ Fiora Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่แบบตกแต่งแบบดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ เหมือนแบบเรามากินขนมกันในแบบสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงไปะดูดิการแต่งตัวสวยไหม ดอกไม้ค่ะจะได้เข้ากับร้านปะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณอัชรานะคะ ซึ่งเป็นเชฟและเป็นเจ้าของร้าน Fiora Cafe ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอัชราค่ะ
ค่ะ
อยากให้คุณอัชราแนะนำร้านหน่อยค่ะว่าเอ้ยร้านเนี่ยมีคอนเซ็ปต์เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือส่วนตัวพี่เป็นคนชอบดอกไม้มากไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตามช้อปปิ้งอะไรไม่ไปเลยนะจะไปหาสวนจะไปหาแบบดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะคิดว่าถ้าเกิดมีร้านเนี่ยอยากจะแบบ อารมณ์ดอกไม้เยอะๆแบบว่าสาวหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะก็เลยเนี่ย
ชอบประมาณนี้
เป็นร้านแบบดอกไม้เยอะมากจริงๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็แล้ว เมนูแนะนำค่ะของทางร้าน
ก็จะเป็น Kouign Amann ตัวนี้นะคะ จะเป็นแป้งครัวซองเคลือบคาราเมลอะค่ะอันนี้คือขายดีมากลูกค้าถามหาเยอะเพราะว่าเขาบอกเป็นครบรสมันจะกรอบ
ค่ะ ค่ะ
หวานมันนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะครบรสเลย
อืม ค่ะ
ขายดีมาก
แล้วก็ตัวเค้กนี่ด้วยใช่ไหมคะ
จะเป็นมาดวิกนะคะจะเป็นเค้กน้ำผึ้งรัสเซียค่ะ
ค่ะ อืม
คือเราจะ layer ครีมชีสแล้วก็แต่ละแผ่นเนี้ยก็คือแผ่นอารมณ์คุกกี้บวกแครกเกอร์ค่ะปาดเป็นชั้นๆแล้วก็จะแช่เย็นไว้หนึ่งคืนแล้วก็หั่นนะคะ
อืม
มันจะแบบมีความนุ่มมีความหอมอันนี้คือหวานกว่าจากน้ำผึ้งนะคะไม่มีน้ำตาลเลย
ค่ะ อื
อันนี้คือขายดีมากมันจะหอมผงแอลมอนด์นะคะ
ม ค่ะ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลเลย
ผงแอลมอนด์เยอะมาก ไม่ใส่เลยค่ะหวานน้ำผึ้งเล้ย
โอ ก็เหมือนเป็นแบบเมนูสุขภาพได้เหมือนกันเนาะไม่ใส่น้ำตาล
<laughs> แต่ก็จะหวานน้ำผึ้งนิดนึงนะคะ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็ครัวซองครัวซองก็
ใช้เนยฝรั่งเศสค่ะแล้วเราคือเนยฝรั่งเศสหมดเลย
อ๋ อ๋อ
คือซื้อจากสัตว์นำเข้าเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือจะทุนสูงนิดนึงแต่ว่าเราขายขนมแบบราคาแบบทุกคนไหวเราก็ไหวอย่างเงี้ยค่ะราคาแบบย่อมเยา
อืม ใช่เพราะราคาไม่แพงเนาะ
อยากให้ทุกคนกลับมากินใหม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อืมค่ะ
ร้านเราอยากให้แบบว่าคิดถึงขนม
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขนมมาก่อนสวยก็ได้
เออใช่ใช่ได้ทั้งสองอย่าง <laughs> แล้วโปรโมชั่นนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
จะมีลูกค้านะคะซื้อเครื่องดื่ม10แก้วแถมฟรี1แก้วอะค่ะ
อืม โอเคแล้วร้าน อยู่ตรงไหนอะคะ
ร้านจะอยู่เส้นถนนกาญจนาภิเษกนะคะติดกับศูนย์ฮอนด้าก่อนถึงโรงเรียนเลิศลาดนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ อืม ใช่เพราะเรามาง่ายมากๆ <laughs> ค่ะแล้วก็เปิดปิดกี่โมงอะคะ
จะเปิดทุกวันนะคะ7โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
อืมเปิดเช้ามากเลย
ใช่เพราะว่าขนคนเช้าๆทานกาแฟรีบซื้อรีบกลับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะจริงๆแบบมาส่งลูก
ขนมนิดนึงใช่ค่ะ
ก็แวะก่อนเนอะ
มีอาหารเช้ามีอาหารขาย
<laughs> อืม
ทุกทั้งวันเลยค่ะ7โมงถึง6โมงเย็น
อันนี้เป็นเมนูน้ำเป็นเมนูแนะนำอีกเมนูนึงนะคะอันนี้มันคือเมนูอะไรอะคะ
สตรอเบอรี่เลมอนโซดาค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ที่เราเชื่อมเองค่ะ แล้วก็มีเลมอนที่เราทำขึ้นมาเองเหมือนกันค่ะ ลูกค้าชอบนะคะ ทานแล้วอร่อยดีค่ะ ลูกค้าบอกสดชื่นค่ะ
ค่ะพี่คิดว่าจุดเด่นของร้านพี่อะคืออะไรคะ
คือทุกอย่างพี่ทำเองเกือบทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะอย่างพวกดอกไม้แต่งอย่างเงี้ยพี่ก็แบบทำเป็นช็อกโกแลตมากดมาทำให้เป็นทีละดอก
อืม
ซอสอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ทำเองคือร้านเรา homemade นะคะคือแบบว่าทำอยากให้ทุกคนกินของดีที่ราคาแบบว่ารับได้ทั้งคู่
ค่ะ อืม
คือแบบว่าทุกอย่างเนี่ยคืออยากแบบว่าใช้ของดีอย่างลูกพี่อย่างเงี้ยวิ่งกลับมาอย่างเงี้ยมาหยิบขนมกินก็กินเลยเพราะว่าทำให้ลูกค้ากินยังไงเหมือนลูกพี่กินเลย
อืม
ทั้งลูกทั้งลูกค้าก็ต้องได้กินดีเหมือนกัน
ค่ะอย่างไอตัวควินนามันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเมนูแนะนำเนี่ยสมมติว่าถ้ามาแล้วคือ
อืม
มันหมดเนี่ยจะมีเติมให้ไหมคะ
ต้องเพราะเราเป็น homemade นะคะคือแบบว่าทำทีไม่เยอะแล้วคนทำเราก็แบบ
ค่ะ อืม
ไม่เยอะอะค่ะเราทำเป็นแบบเหมือน homemade เล็กๆไม่ได้แบบอุตสาหกรรมเยอะๆ
ค่ะ
อาจจะมาอาจจะแบบไม่มีบางทีมีลูกค้านั่งรอนะคะแต่รอไม่ไหวเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อมันต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ก็เกรงใจลูกค้าเพราะเขานั่งรอเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ก็คือแบบว่า
เออ อืม
ขนมอาจจะมาแล้วไม่ซ้ำกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างขนมบางทีผลไม้นะฤดูนี้มาอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบเอาแบบเอ้ยอันนี้น่าทำพีชชมพูอย่างเงี้ยพี่ก็จะเป็นเมนูแนะนำเป็นเมนูน้ำเมนูขนมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็แล้วแต่ฤดูกาลด้วยอืม
อาจจะแบบ ใช่ใช่ค่ะคือพี่ชอบไปหาผลไม้หรือของแปลกๆมาทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบวันนี้เห็นอันนี้อีกวันหนึ่งอ้าวไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นช่วงๆไปแล้วขนมมันจะไม่ค่อยซ้ำกันอารมณ์ได้ของใหม่มาก็มาทำ
ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณพี่อัชรามากๆเลยค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้อร่อยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ ในวันที่หม่าม้าไปรีวิวนะคะ ก็คือไมค์ของหม่าม้ามีปัญหานิดนึงค่ะหม่าม้าก็เลยต้องมาอัดเสียงเข้าไปนะคะ ก็ ตอนที่ลองชิมนะคะ ชิ้นแรกเลยก็คือมาโดวิกนะคะ คือ เค้กน้ำผึ้งรัสเซียนะคะ คือแบบตอนนั้นน่ะรู้สึกได้ถึง กลิ่นของน้ำผึ้งอ่ะ คือกลิ่นของน้ำผึ้งหอมมาก แล้วคือชิ้นเนี้ยพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่า มันเป็นใช้น้ำผึ้งอย่างเดียวเลย น้ำผึ้งล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้ ใส่น้ำตาลเลย คือเยี่ยมมาก คือเป็นเมนูสุขภาพอีกชิ้นหนึ่ง ต่อมาเป็นลาเต้ร้อนนะคะ ตอนชิมนี่คือสัมผัสได้ถึงฟองนมที่นุ่มมากๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมไม่หวานจัดค่ะ Strawberry italian soda นะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะคะ เพราะว่า ตัวสตรอเบอรี่เขาก็ทำเองนะคะ แล้วก็ อันนี้เห็นถึงความใส่ใจของทางร้านมากๆ เพราะว่าไอ้ตรงดอกไม้ที่อยู่ด้านบนที่ใช้ตกแต่งนะคะ เขาทำเองค่ะ ทำ จากการเอาช็อกโกแลตมาปั้นนะคะ คือแบบน่ารักมากๆอ่ะ คือสัมผัสได้ถึงความใส่ใจของทางร้านมากๆค่ะ แล้วพอดื่มเข้าไปเนี่ยรู้สึกถึงความสดชื่นมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่เจ้าของร้านนะคะ พี่อัชรานะคะ ใจดีมากๆ เดินเอาเค้กที่เป็นของโปรดของลูกสาวพี่เขาอะค่ะ เอามาให้เราลองชิมกันดูนะคะ น่ารักมากๆ นี่ค่ะ อันนี้เลยเป็นดอกไม้นะคะ ที่หม่าม้าบอกว่า ทำมาจากช็อกโกแลตนะคะ ที่ ปั้นด้วยมือเลยนะคะ แสดงถึงความใส่ใจของทางร้านมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสตรอเบอรี่มิลค์เชคนะคะ อันนี้คือจะเป็นเอาสตรอเบอรี่ที่ทางร้านทำเองนะคะ ผสมกับนมแล้วก็ปั่นผสมกับกล้วยนะคะ คือตกแต่ง ได้น่ารักมากๆค่ะ คือหม่าม้าเห็นแล้วครั้งแรกคือปิ๊งเลย คือฉันต้องกิน อันเนี้ยฉันต้องลองให้ได้ คือมันน่ารักมาก พอกินเข้าไปแล้ว รสชาติอร่อย ไม่หวานมากนะคะ ก็คือเขาจะมีการตกแต่งด้วยขนมหวานๆใช่ไหมคะ พอเอามากินตัดกับ น้ำอ่ะ มันเลยทำให้เข้ากันมาก เพราะขนมมันจะหวานนะ น้ำมันก็จะไม่หวานมาก คือมันเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นเค้กที่พี่เขา เอามาให้ แล้วบอกว่าอันเนี้ยเป็นของโปรดของลูกสาวเขาเลยค่ะ ที่ต้องกินทุกวันเลย ค่ะ คือรสสัมผัสนะคะ ก็คือมันจะ หวาน อมเปรี้ยวๆนิดนึง เพราะมันเหมือนมีส่วนผสมของบลูเบอร์รี่เหรอ ไม่แน่ใจหม่าม้าไม่แน่ใจมันใช่บลูเบอร์รี่หรือเปล่า แต่ว่าโอเคอร่อยมากๆเลยค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะคะ กวินดามันค่ะ คือเป็นครัวซองที่มันเป็นครัวซอง แต่มันเป็นลักษณะแบบแบนๆนิดนึงอะค่ะ รสสัมผัสคือแบบข้างนอกกรอบ และข้างในแบบ ชุ่มฉ่ำไปด้วยแบบเนยอะ คือมันจะมีความหวาน และข้างนอกมันจะกรอบๆอะ คือมันอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ไม่น่าถึงเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ หม่าม้าชอบมากๆค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นครัวซองเนยเลยนะคะ ก็คือ สัมผัสแรกนะคะ ลองหั่นลงไปคือจะสัมผัสได้ถึงความกรอบอะค่ะ ด้านนอกกรอบด้านในนุ่มนะคะ แต่คือด้านในจะไม่ได้นุ่มมาก แต่คือ จะมีความนุ่มนิดๆนะคะ แล้วก็ จะ มีความฉ่ำเนยนิดๆอะค่ะ จากที่มาลองชิมแล้วนะคะ คือเนื้อของครัวซองอะมีรสชาติ ถ้าจะให้ไปเทียบกับครัวซองเจ้าดังนะคะ ก็จะขอบอกเลยค่ะว่า ให้รสสัมผัสคนละแบบกัน ต้องมาลองค่ะ อยากให้มาลองดูค่ะ ร้าน Fiora Cafe นะคะ เป็นร้านที่ทำขนมแบบ homemade นะคะ ก็คือทำจำนวนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าใครจะมานะคะ ถ้าอยากแบบได้ขนมแบบชิ้นไหนก็ลองโทรมาเช็คทางร้านก่อนนะคะ จะได้แบบมาไม่เสียเที่ยว แต่ว่าจริงๆอ่ะแนะนำให้มานะ เพราะว่าเมนูของเขาอ่ะเหมือนแบบ จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ย ทางพี่เจ้าของร้านอ่ะเขาก็แบบเหมือน create เมนูเองอะค่ะ ยังไงหม่าม้าแนะนำมากๆเลยค่ะ แล้วก็ร้านนะคะคือแบบสวยมากๆ คือมีมุมถ่ายรูป คือจริงๆอ่ะมุมถ่ายรูปของเขาอ่ะถ่ายได้ทุกมุมอ่ะ คือมันสวยทุกมุมเลยจริงๆ ค่ะ แล้วก็ร้านนะคะจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้มากเลย ค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ก็คืออยู่กาญจนาซอย1อยู่ติดกับศูนย์ Honda เลย แล้วก็อยู่ก่อนถึง โรงเรียนเลิศล่าค่ะ ยังไงมาม่าแนะนำมากๆเลยค่ะ ให้มาร้านนี้นะคะ Fiora Cafe ค่ะ มาม่าแอบแนะนำนิดนึงค่ะ คือ เมนูที่แบบมาม่าชอบและติดใจมากๆเลยนะ ก็คือเป็นเค้กน้ำผึ้งรัสเซียค่ะ อร่อยมาก แล้วก็น้ำหรอ น้ำที่เป็นแบบอิตาเลียนโซดาอันนั้นอะ อร่อยจริง แล้วแบบพี่เขาใส่ใจมากเลยนะ มีแบบ ดอกไม้เล็กๆที่ทำเป็นช็อกโกแลตอะค่ะแจ๋วมากเยี่ยมมากค่ะ ใครนะคะที่อยากจะมาถ่ายรูปสวยๆอย่างหมอมานะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ให้มาวันธรรมดาช่วงสายๆเนี่ยอย่างวันนี้หมอมามาช่วง 10 โมงนะคะ ก็ เริ่มมีคนแต่ไม่เยอะแต่ว่าโล่งๆ อยากถ่ายรูปตรงไหนก็ถ่ายได้เลย แต่ถ้าวันมาวันเสาร์อาทิตย์นี่นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ที่จอดรถของร้านนะคะ มีเยอะมากเลยประมาณ 50 คันอะ มาได้เลยค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางสบายมากๆ Fiora Cafe ค่ะ วันนี้นะคะหมอม้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้หมอม้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย